สมองนะคะ แล้วก็หัวใจ หัวใจ หัวใจเนี่ยเป็น center เลย หัวใจนี้เป็น center ของทุกคนเลย เวลาที่สมองเราคิด คิดเรื่องอะไรก็ตาม มันเกิดขึ้นความถี่ส่งมาถึงความรู้สึกของเรา มันทำให้เราเกิดความรู้สึก เกิดอารมณ์ขึ้นมาเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นความถี่ ขึ้นความถี่ มันเป็นพลังงานทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกอย่างเป็นพลังงาน ขึ้นความถี่ทำให้เกิด vibration การสั่นสะเทือน สามสิ่งนี้จะไปด้วยกัน energy vibration และ frequency เมื่อเราคิด เราก็ส่งผลให้เรารู้สึก รู้สึกว่าเกิดอารมณ์ใช่ไหมคะ อย่างเช่นเวลาที่คนที่อารมณ์โกรธ อารมณ์คลื่นอารมณ์เขาก็จะอยู่ในคลื่นต่ำใช่ไหมคะ ต่ำกว่าห้าร้อยเลยอะคลื่นอารมณ์ที่ครู Sonya เคยบอกอะคลื่นต่ำ คลื่นต่ำจะเป็นพวกอารมณ์โกรธ โมโห อิจฉาอะไรต่างๆที่เป็นอารมณ์ต่ำๆเนี่ย เนี่ย พวกเนี้ย กลุ่มเนี้ย manifest สิ่งดีๆ manifest ไปเถอะ ไม่ได้ เพราะว่าระดับพลังงานเขาไม่ถึงนะคะ เขาก็จะได้เวลา เวลาที่เขาดึงดูด เขาจะดึงดูดแต่สิ่งที่ สิ่งที่มันเป็นระดับพลังงานเดียวกันกับเขาอะค่ะ ต่ำๆนะคะ คลื่นพลังงานต่ำๆอย่างนั้นอะมันก็จะดึงดูดเข้าหาชีวิตเขา เรื่องไม่ดีมันจะเข้าไปหาชีวิตเขาง่ายง่ายมากๆนะคะ สำหรับคนที่สั่นสะเทือนสูงเนี่ย ระดับพลังงานเขาสูงเนี่ย อันเนี้ยทำให้เขาเนี่ยก็จะเจอแต่เรื่องดีๆ เรื่องดีๆ เรื่องดีๆ และเวลาที่เขา manifest เนี่ย เขาอยากได้อะไร เขาแค่คิดเท่านั้น เขาใช้ชีวิตปกติอยู่ในคลื่นความถี่สูงเนี่ย แค่คิดเท่านั้นว่าอยากได้ กำหนดจิตไปเนี่ย สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นใน ใน ในไทม์ไลน์ของเขาเลยนะคะ เนื่องจากว่าไฟล์ดีเนี่ยไม่มีวันและเวลา เมื่อระดับพลังงานเขา matching กัน เขาก็จะจูนกับสิ่งนั้นได้ ทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงนะคะ สมองและหัวใจเนี่ย มันทำงานร่วมกันอยู่ สองอันนี้แหละ ทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือน ฉะนั้นเวลาแรงสั่นสะเทือนของแต่ละคนเนี่ย ก็จะไปตามความรู้สึก ความคิดความรู้สึกของเขาอะค่ะ การปรับตัวให้ใช้ชีวิตอยู่ในคลื่นความถี่สูง ใช้สติในการควบคุมความคิดอารมณ์ของตัวเองเนี่ย ให้มันอยู่ในระดับให้พลังงานของเราเนี่ยไม่ตกเนี่ย จึงเป็นเรื่องที่ทุกคนควรจะต้องฝึกทำเพื่อให้ตัวเองเนี่ย อยู่ในระดับพลังงานที่อยู่บนไฟล์ดีนะคะ จุดเริ่มต้นมันก็คือมาจาก center เลยก็คือหัวใจของเรานี่แหละ ใจและสมองของเราเนี่ยทำงานร่วมกัน brain and heart brain and heart coherence ทำงานร่วมกัน เนี่ยพวกนี้มันทำให้เกิดการคลื่นความถี่และแรงสั่นสะเทือนพวกนี้ทำให้เกิดการ synchronize